สวัสดีครับ มิตรรักนักสะสมผู้นิยมพระเครื่องของเก่าของหายากครับ นิรันดร์คนพันเอ็กภูมิใจนำเสนอพระสมเด็จเศียรโตเนื้อเขียววัดระฆังนะครับ กระบวนการผลิตพระองค์นี้ ทำให้เพื่อนๆสามารถแยกได้ไหมว่าเป็นพระที่สร้างก่อนปี สองพันห้าร้อย หรือหลัง สองพันห้าร้อย เห็นไหมครับ ความที่เป็นพระแท้เนี่ยเราต้องเริ่มต้นที่ดูออกบอกได้อธิบายเป็นดูออกเราดูกระบวนการผลิตครับ วิธีการผลิตพระเนี่ยจะทำให้เราแยกแยะยุคสมัยได้ พระก่อน สองพันห้าร้อย ท่านจะเห็นว่าแม่พิมพ์เนี่ยมีความหนาบางไม่เท่ากัน นี่เป็นคุณลักษณะที่พึงจดจำนะว่าพระทำมือทั้งระบบนั้นต้องมีลักษณะเป็นแบบนี้ แล้วดูซิว่าความหนานะ พระองค์นี้ไม่หนานะ พระองค์นี้ไม่ได้หนาอย่างขนาดของเขาซึ่งมีขนาดเคือง แต่ สิ่งที่เราสงสัยก็คือว่าสมเด็จพระจารย์โตเนี่ยท่านได้สร้างพระ กี่เนื้อกี่สี ใช่ไหมครับ ถ้าจะบอกว่าพระองค์นี้เป็นพระแท้ เราใช้อะไรเป็นเครื่อง พิสูจน์ ถ้าบอกว่ามาตรฐาน มันเอาอะไรวัดมาตรฐานล่ะครับ